ย่าทุย่า หายเลย โอ้ย แล้วลุงเหยียบ โอ้ยทูจ้า ไปขนกล้าพี่น้องเอ้ยสบายดีสุขุสุขคนเนาะ
กระเด็นแล้วรถมาด้วย
สวัสดี FC ที่ฮักเพลง
การไม่คาดคิดแล้ว
โดยไปขนกล้าก่อนพี่น้อง เขาลุงคนไปเลยแหละเนาะลุงเนาะ
ครับ
กับเสาเอื้อยไปบัดซาเล้งบ่อยู่
ครับ
ก็เลยได้เอาซาเล้งไปนำลังอีกโอ้ย แต่กี้ว่าสิบ่ได้ไปเลยเฮาเนาะ
ครับ
ได้ไปนำลังโอ้ยบุกเบิกพี่น้องเอ้ยอยากให้มันแล้วแต่ว่ากล้าบ่พออันนี้ไปเอากล้า ลุงกี้
เดี๋ยวพี่น้องไม่บ้านนะครับไม่กล้าปล่อยเดี๋ยวมันก็
บ่ได้ลุงเหยียบอย่างเดียว บ่มีการปล่อยได้แต่ว่าเหยียบ
ไม่ว่ามัน พอมันออกมามันตาย
แม่น ปีนี้เฮาใส่ทั้งกล้าลุงกี้พร้อมกล้าป้าแทกพร้อมและกล้าพ่อใหญ่พาย หลายหม่องขนาดเลย
ตอนสวยเลย
โดยเฮาก็สิเดินทางไปเมืองสองคอนพี่น้อง ที่เฮาอยู่คือเมืองไชภูทองเนาะบ้านนาโมงเฮาก็สิเดินทางข้ามเมืองเลย
ก็พยายามข้าม
แม่ลุง
คนละเขตบอก
ไปเมืองไชภูทองไปเมืองสองคอน
ก็
เมืองบ้านเกิดเขยหล่าเนาะ ระยะเส้นทางก็น่าสิอยู่ประมาณจัก 5-6 กิโลได้บ่ลุง
ถึงว่าประมาณนั้นแหละ
ประมาณ
3-4 กิโลครับ
4-5 เนาะประมาณ4ซะเนาะ ประมาณ4กิโลพี่น้องเอ้ย
แต่ลงไปทุ่งนาเขาตะกร้าเขาน่ะกิโลหนึ่งเต็ม
กิโลหนึ่งรวมแล้ว5 กิโล
ไม่พอพอดีรถอีกจะตกเนี่ย
วันนี้ลุงเป็นคนขับอีก
แบบนั่นแหละ
โอ้โห
เท่ากับทางรถไถเลยนะบ่าว
ปิ๊กปิ๊ก ไปแล้วลุงไปแล้ว
แต่ไม่ดัง
โอ้ย ไปพี่น้องไป
ดังไงบ่าวว่าไม่ดัง
<laughs> ไม่กดดูเนาะโอ้โห ที่แท้
ว่าไม่ได้ดีนะเมื่อกี้ยิ่งดีนั่นน่ะ
โอ้ยที่แท้มันก็ดังอยู่ ทางไปขนกาพี่น้อง จักได้จักมัดว่านนี่ก็ไปขน200กว่าบ่ลุง
ครับ200 ไม่ว่า
เกือบ 300เนาะ
298
298โอ้โห
298 289ประมาณนั้นแหละ
เกือบ200
ผมนึกว่าแต่293ที่ไหนได้มัน298 เกือบ300เลยเรื่องมัน
โดย ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยเขียวเลย เริ่มเขียวเลยทางใดก็ได้ ทางนี้ที่ยังบ่ทันดำก็น้ำเต็มไร่เต็มคัน ทางนี้ดำแล้วก็เขียวแล้ว
ครับ
ทางบ้านเฮาก็
ไม่มีนั่นด้วย
บ่ค่อยดีพี่น้อง
เป็นสัตว์เลี้ยงเปลือยไม่มีของปูน
ต้อง ขอโทษขออภัยเนาะ โทรกล้องเขยหล่าก็บ่มีไม้กันสั่นพร้อม แบบธรรมชาติเลยนะ
มือล้วนๆเอาไว้
เจ้ยกระโดดบึ้มๆเลย
ดีแต่ฝนไม่ตกวันนี้เนี่ย
แม่น
ถ้าฝนตกมันไม่ไปเอาด้วยเละเลย
โดย
เมื่อวานน่ะ
โดยแม่นลุงมื้อนี้ยังไคแต่มันทางมันดีเนาะ
ครับแต่ทั้งวันนี้น่าจะแข็งอยู่มั้ง
น่าจะดีอยู่
ทุ่งนาน่ะ ไปเอาหญ้าไปเอากล้าน่ะ
โดย
ก็จะแข็งเหมือนเดิม
โอ้ เขาเจ้าก็กล้าเต็มรถคือกัน เดินทางจากบ้านนาโมงไปบ้านนาหัวคำพี่น้องเอ้ย แขวงสะหวันเนาะ สปป.ลาว
ไปได้ช่วงนี้ได้เวลากำลัง
แม่น งัวควายกำลังสิเข้าคอก ก็ยากยากแน่พี่น้องเอ้ย ไปมาก็ต้องระมัดระวัง ส่วนหลายก็สิเป็นงัวนี่แหละ งัวควาย งัวที่หลายที่สุดนะ งัวนี่ มีคู่เฮือน ไปผู้แล้วไปแล้วก็สบายไป คนแล้วก็หลายพี่น้องเอ้ย คนยังบ่แล้วก็หลาย
ถ้าเสร็จแล้วก็สบายใจแล้ว
โดย ไผเสร็จแล้วก็สบายใจไป
ใส่ปุ๋ยกับดูน้ำอย่างเดียวนะ
แม่นลุงเอ้ย
คนยังไม่เสร็จนะ กลัวมันจะแล้งหรือว่ามันจะฝนจะมาแรงมันจะท่วมหมดนะนี่
โดย
ไม่ได้เลยแรง
หม่องนี้คือเปียกเนาะ
มันตก
มันหงบ่ มันบ่แห้งเนาะ มันบ่มีหม่องให้ซึม มีทีไรพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศ
ตะเว็นก็กำลังสิตกแหละ งานด่วนพี่น้องเอ้ย ตอนเว็นก็บ่ไป มาไปตอนตะเว็นตกอีกแล้ว
โอ้ยฮะ ตกเมื่อวาน
เพื่อซะแล้วก็ประมาณ 2 ทุ่มพู้นแหละ
เมื่อวานนี่ประมาณขนาดนี้แหละ ที่ว่าพามาเอากล้า
เออ เพื่อได้เมือละ 2-3 ทุ่ม
สามเที่ยวแล้วเมื่อวานนะ
โดย
ซาเล้งอะสามเที่ยว ขนาดรถเขาแรงด้วย
รถเฮามันสิแฮงคือเขาอยู่บ่ซะ
แต่มันไม่แรง มันจะจมอะ
จักมันเป็นอะไรลุงเนาะ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ คักขนาดเลย โคตรดีเลยบรรยากาศ เจอเจ้าถิ่นแล้วเหรอ
เจอเจ้าถิ่นเขาแล้ว
เสียงตอกแตกตอกแตกเนาะลุงเนาะ
เสียงโซ่จากลูกสาวแจ้ง
โอ้ น่าจะใช่อยู่ เหยียบลุงเหยียบ เออลุยเป็นลุย
เหยียบลงมาเลยโซ่ตกมาเลย
เออเนาะ
ยากเลย
สด เออพอไว้ก็ได้ลุงก็ยันโสตก
งานเข้าอีก
เออเคย พากันกองคนเอาเนาะ โจโตกองคนเอาเนาะ
ก็ส่งช่วงหินมาให้ล้างก็ต่อให้อีก เสียเวลาอีกงานเข้าเราเลย
เข้าเลย
แต่ก็พยายามจะทำเวลาให้เลยครับ
โอ้
เขาไม่ถึงพาลุย นี่ต้องแขกครับประมาณตัดสินมาวันนี้ตัดสินมา
เออเปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย
เป็นกัน
เปลี่ยนกันมา
บางโคลนเขาไม่มีนั่นน่ะ ล้อน่ะ
ยาโล
ล้อเขาไม่มีบางโคลนนั่นน่ะ
โอ้
กระเด็นเปื้อนหมดเลยข้างล่าง
เต็มเนาะ
เราจะหลบที่เขาจะหลบ
ต่างคนต่างหลบ โอ้ยโหคิดโหคอนไปพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้อง บ้านลุงกี้นี่ฝนตก ค่อยๆเด้อลุงเด้อคันกะมีบ่ทางเพิ่น ค่อยๆค่อยๆเด้อ นี่พี่น้อง สลิงเรา ไม่แรงเนาะขนาดบ่ได้มีหยังก็สิฆ่าเลยเนาะลุง เอานะ จากข้างใดหน้าลุงกี้เขยหล่าก็บ่ฮู้หน้าที่ข้างนี่แหละ เขียวๆนี่เนาะ ตัวบ่เขียวนี่หรือว่าตัวใดบ่ฮู้กันพี่น้องเอ้ย ทางฝนตกอะลี บ้านเฮาบัดฝนบ่ได้ตกมื้อนี้ อยู่มีฝนตก เออ ค่อยๆลงค่อยๆโอ้ย โอ้โห ฝนกล้า น้ำอุดมสมบูรณ์พี่น้องผู้ เต็มไร่เต็มคันเลย
เนี่ยรอยเฉลียบ ไม่ได้ธรรมดา
ดู
แต่เร่งเรามันใหญ่ด้วย
ใหญ่ของเขาเจ้าบ่
ดูแล้วนะ
เฮือนมันใหญ่อยู่เนาะ
ครับ
ทางใดลุงมัน พี่บ่
เสียไม่ได้ก็ทำเป็น
โอ้ย
ก็ได้
โหสั่นโหคอนไปนำกันพี่น้อง
ทางปรับเรียนพี่น้องเหรอ
โดยระดับเซียน
ทางปรับเรียน
อันนี้ทางปราบเซียน แต่บ่มีคำว่าย่านเพราะว่าเขาเป็นเซียน
เราไม่เซียนเลยสิมันก็เซียนแล้ว นั่นหนึ่ง
โอ้ย จักเที่ยวเด้อจังสิหมดเนาะ กานี่ก็ได้
นี่เดี๋ยวตรงนี้ที่มัน นั่นแหละครับ
นี่บ่ลุง ตัวนี้บ่ลุง ได้ไหมลุง โอ้โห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  มาผมลงก่อนลุง
ว่าแล้วมัน
มันตกรถตก ยกก่อนยกก่อน เดี๋ยวดึงถอยหลังนะลุงเนาะ ดึงถอยหลังก่อนพี่น้อง
แต่ว่า เซียนแล้วนั่นเนี่ย
เออระดับเซียนแล้วนะนี่กะแล้วนะนี่
กะแล้วนี่
อ้าวไปลุงเอาลงลุมๆหน่อยนึง ไป เราจะไม่ขึ้นด้วย ทางปราบเซียนพี่น้อง โอ้โห ไปเลยลุง ไกลอยู่ เออเดี๋ยวขึ้นซะ นั่นเด้บ่แม่นบ่หม่องเขาลุงนั่งอยู่นะ นะ โค้งไปทางพุ่นบ่
ไปที่เดิม
อ้าวไป
มันจะแบบนี้บอกไม่ได้นะตับเอื้อย
อ่ะโดย ไปพูดแล้วลุงฉันก็คันไว้ไปทางนี้มันทางน้อย ค่อยๆไปลุงเอ้ย เขาเจ้ากับ ทางรถไถแลนพู้นแหละอันนี้ก็ได้
รถไถมันก็คนที่เกินทางรถไถ
<laughs> ทำใหญ่เดี๋ยวมันเปลืองที่ดินเนาะ ทำพอดีพองาม
เพื่อคนมาใช้แล้วเราจะทำไหน
โอ้ยไฮ่นาเพิ่นก็มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ สุด ลูกหูลูกตาเลยพี่น้องเอ้ย ไฮ่ใหญ่ขนาดเลย ตะเวนตกแล้วพี่น้องผู้ กำลังแดงงามๆ อันนี้ก็คือทุ่งนาบ่าวหมี
อ่ะแคทวอล์กให้เพิ่นเบิ่งแหน่ บ่ได้เพิ่นบ่ได้เบิ่งเบิดมื้อเบิดเว็น
น่าโอเคขอบคุณมาถึงนั้นเลยค่ะ เอาแบบสวยๆนะ
นาลุงกี้แต่พี้จนฮอดพู้น
มีบทแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่บ่ตากล้าที่เพิ่นหลกให้นี่ นี่แหละพี่น้องนี่ เบิ่งดำใหม่ๆเลย
โดย ใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยวถ้าได้ดำอีกมื้ออื่น โอ้ย มื้อฮือเฮาก็แล้ว
เด้ ลุงกี้มาแล้ว
ดำอีก 2 มื้อ
กับ
ใช่
แม่น้องเมย
ทีนี้กี่คนแล้ว ทีนี้ก็เห็นเจ้านั้นว่าได้กี่คน ห้าหกคนบ่ ห้าคนหรือกี่คน
ห้าคน
เออ ตัวละของเราอีก
ซองจดหมายนะคะ ส่ง เขียนจดหมายมาหาสาวเอื้อยหน่อย
แสงตะเว็นงามอีหลียามแลงน่ะนะ
อย่าถ่วงแสงตะเว็น
สิได้ผัวเฒ่า
<laughs> ก็ดีตา ได้ผัวเฒ่าดีแล้วเขาจังดูแล
รู้แต่เราดูแลเขาสิ
<laughs>
ไม่ไหวเนี่ย
โดย โอ้ ท่งนาเพิ่นก็กว้างเด้อทางนี้พี่น้อง บรรยากาศบ้านนาหัวคำพี่น้อง
เสียงกบร้อง เขียด
เขียดจะนาร้องแล้ว ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว มันบอก
ใช่
บ่แม่น
น่ะปลดแอกค่ะ
บ่
แต่เขียดมื้อน่ะใส่แอกอย่างนี้ เอ๊ะ
<laughs> นี่
อันนี้ปลดแอกค่ะ มันจะมีสองท่อนที่มันร้อง เมื่อกี้ท่อนหนึ่ง เดี๋ยวมันจะแบบ มันจะไม่แบบนั้นนะ
มันจะแรปเปอร์คือบ่
ประมาณนี้แหละ มันจะร้องสอง
รถไปไสก่อน
รถไปแล้ว ลงกะอยู่นอกหว่า มันก็มา
แว่นปนกันละบ่
ในสายตัวใดเป็นตัวใด
น้องตัวนี้นะข้าวเหนียว น้องตัวนั้นข้าวเจ้า
เขาจัดการให้
ยังบ่ได้ปนดอก
บ่ได้ปนค่ะ
นี่ข้าวเจ้านี่ยังบ่ได้ซัดนะฮะนี่
เออ น้อยๆ ยาวๆ นี่
คนเกิน
ใบมัน
หนู
เออ มันต่างกันอยู่ ข้าวเหนียวน้ำสัน
อันนี้เฮารวม แต่เขาเองนะเขาจื่อไผจื่อมัน
โดย แล้วเขาเจ้าลงมานาหว้าบ่ หรือเขาเจ้าเมือ เขาเจ้าลงนาหว้าหรือเมือ
ลกดำอยู่นาหว้า แต่ว่าขึ้นมาพี้
เมือห้าคน เหลือสี่คน
เออ
ลงไปหั่น ลงกะ
เออ มื้อเช้าเมือห้าเหลือสี่
โดย
สี่เดี๋ยวลงไปนาหว้า แต่ว่าเถียงเขาน้อยๆ หนึ่ง บ่พอกันนอน แล้วแล้วก็ขึ้นมา
เออ มานอนพี้บ่ลุง
มานอนพี้ มื้อเช้าแล้วก็ลง
ปาด เถียงของเถียงอยู่ในอันตีนวัดนะเนาะ
บ่
เออ เขาเจ้านอนอยู่โคกพี้บ่
เขาดำในห้วยนี่บ่
หน้าปะโกนี่เด้ นี่ข้างห้วยหว้าไปได้เถียงนั่น
เออ
ไปกินนั่นน่ะได้หมู่น่ะเด้
เออ ไอ้ขึ้นห้วยหว้าอันเด้
โดย เถียงอัน
ขึ้นไปนี่
ข้างขวามือ
เออ
โดย
อันนั้นแหละ เถียง
มายามมื้อแลงแล้วเขาก็นึ่งข้าวหาทางกินให้
โดย
เขาแล้วแล้วก็มา
ปะ เมือเฮาก็ได้
ไป ให้เขานำร่อง
ปะ มันค่ำเลย
เขามาชำนาญทาง
ไป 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 ไป
นี่เกือบตกไอ้ตรงที่เดิมนั่นแหละ
แม่นบ่ นั่งคันไผคันมันอยู่
เออ
เพราะว่าในหั่นน่ะมันอันนั้น
ไป ลุง ไปก่อน เจ้าผู้เซียนนะ เอา
ให้เขาไปก่อนบ่
ปู้ เดี๋ยวสิย่างไปนำหลังลุง เป็นกำลังใจให้
ย่างไปลัด
เออ ย่างไปลัดนี่
เพราะว่ามันสิคาอยู่ในนี่
โดย ไป ไป ไปพี่น้องไป เดี๋ยวย่างไปลัดลุงกับน้าเนาะ โล เออ โลนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คันเขยหล่าได้เอิ้นแม่น้องเมยนะโล เพราะว่าบ่าวสีก็เป็นน้องของพ่อเขยหล่าเนาะ แบบว่าเป็นญาติกัน เป็นญาติกันพี่น้อง เขยหล่าได้เอิ้นพ่อน้องเมยกับบ่าว ละบ่าว เดี๋ยวเฮาย่างไปลัดทางนี้ ไปแล้วค่อยขึ้น คันบ่ขึ้นนี่ โอ้ ไกลขนาด อันนี้หางนาเพิ่นเอา หัวนาก็อยู่กับเฮือน สุดเล่งเลย ห้องไผจ้ะ ผู้เพิ่นยังบ่ทันแล้วนี่ สามสี่ไฮ่ โอ้ บ่ได้ เออ ห้าหกไฮ่พุ้นเนาะ อัดชามบ่ นี่แหละ ถ่าอยู่ในนี้พี่น้องมา เมื่อกี้ก็เกือบตกไฮ่นากับลุง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ โอ้ น้ำหลายพี่น้องเอ้ย เป่งก็จนบ่ตก
เอาแต่คันนี้แล้ว
โดย คันเพิ่นน่ะสบายผู้ ไปรีบๆ ได้ยู้พี่น้อง เดี๋ยวไปยู้ก่อน <laughs> ห้องในนี่มันอันนั้นเนาะ แต่ว่ารถเพิ่นแฮงเนาะ ไปรีบๆ อ้าว ของเฮาบาดนี้
บ่เราจะไปไหวหรือเปล่า
เอา รอยู้ก็ได้ลุง รอยู้พี่น้อง รอยู้
ระดับกูแล้วสาคร ระดับกูแล้วสาคร อย่าเพิ่งผลักแรงนะ
ไป
มันเป่งน้ำบ่ตกแถวนี้ห้างกระดำมื้อวานนี่ได
อันนี้บ่ลุง
ทางคุณเขามันค่อยลงมาพีละเป่งแล้วคันนามันขาดขาดขาดเขาก็เลยขุดขี้ตมนี่ขึ้นอันนี้นะ
โดย
จังว่ายามป่าลงอะแถวละแวกนี่เบิ่งในแถวพุ่นอะมัน
มันแม่นหมดเนาะลุงเนาะ
ลงนาข่อย
ไม่ใช่ลี่นะลุง
อยู่นี่ในแจหนองนี่
ลี่หม่องเห็นถ่ายคลิปแต่ละเทื่ออันใด
เออ
เออ แล้วน้ำมันไหลไปทางใดน้ำนะ
มันลงพุ่นมันสิมีฮ่องลงห้วยคุ้มเหล็กพุ่นเลย
เออ แล้วมันลงห้วยโมงเนาะ
เออ ลงห้วยโมง อันนี้มันเป็นหางเนาะ หางอันฮ่อง
โดย
เบิ่งแน่ จังว่ามันแถวนี้มันเป็นเวิ้งลงมามันลงเบิด
เออแม่ ห้องนี้นี่ค่อยสุดเนาะ
เออ
ไปลุง
ปลาแล้วจังว่ามันลง
มันจังหลายนะเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นเวิ้งเลยกะ มันมาค่อยในของลุงกี้นี่ ปลามันก็เลยลงหลายพุ้น เวิ้งบักใหญ่ ไปโลดลุง ไปโลด ไปเลย ไปเลย
ของกูข่อยได้ฮอดกกจิกเนิ่งมาพี้ พี้
นี่ลุง กกจิกนี้
เออ กกจิกเนิ่งมาพี้ เดี๋ยวต่อกกทางพี้ขึ้นมาพุ้น กกปุ้งพุ้นลงมา ลงมาพี้
แล้วทางไผผู้ยังบ่แล้วนี่ลุง
เขาตาเตี้ยยังเหลือแค่นี้แหละ
เออ ของเขาเจ้า โดย
เขาสิค่อยพูดฮอดพูดนะ
หน้าน่ะได
อยู่นี่ก็ขึ้นฮอดพูด
บ่ อันแม่นหมดบ่แถวนี้นะ
แม่นเบิด ชุดขึ้นไปฮอดกก พูนกกกระดำ
โอ้ แถวกกไม้ใหญ่นะ โดย โอ้ย นาหลายพี่น้องเอ้ย บริเวณนี้แม่นหมดเลย บรรยากาศดีขนาดพี่น้องพุ้น เสียงกบเสียงเขียดฮ้องออดแอดออดแอดแซวๆ เลย มาเด้อมาดามเด้อ แถวนี้กลุ่มนาลุงกี้เนาะ กับเครือญาติพี่น้องเพิ่น เฮิงๆ ได้มาเทื่อหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นทางรถไถแก่ข้าว วันยามแก่ข้าวเพิ่น ตะเว็นก็ตกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อีกประมาณสักเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย อีกประมาณสัก 2 อาทิตย์เนาะ ข้าวก็สิเริ่มเขียวแล้วบาดนี้ ตอนนี้กำลัง เพราะว่ามันก็ดำลงไป มันก็แล้วใหม่ๆ เลย แต่ฝั่งนี้ก็เริ่มเขียวแน่แล้วทางนี้ อันนี้ก็แม่นเพิ่นว่า แม่นหมดสองข้างเลยในเครือญาติพี่น้อง ตะกี้คะแม่นอาจสิได้สองลบพี่น้องเอ้ย อันนี้พอดีรถซาเล้งลุงกีก็มาแต่บ้านนาหว้าเนาะ เพิ่นไปดำนาซอยปู่ นี่เขียวเลยพี่น้อง สักหน่อยเขยหล่าสิหาใส่เบ็ดกบให้เบิ่งเนาะ กบน้อยก็เห็นอยู่เด้พี่น้อง ก็บ่น้อยแหละ พอดีแหละ พอดีโต 2-3 นิ้วมือเลย ให้แล้วดำนาก่อนเนาะ เดี๋ยวเขยหล่าสิใส่เบ็ดกบให้เบิ่ง คันให้มันสิแดดๆก่อนพี่น้องเอ้ย คันฝนตกแบบนี้ใส่มันก็บ่กิน มันมีอาหารหลาย คันแดดๆแน่ละบาดนี้ ใส่ก็ส่ำสิถืกกบก็ได้ ปิงน้ำบ่ตกเลย โอ้ย น้ำหลายอีหลีหลอ สวนปลูกผัก เครื่องปลูกเพิ่นนี่ก็ยามนี้มาก็กลายเป็นหม่องเฮ็ดนาเนาะ ป๊าด กล้าหยังอันนี้ หลายโพด ตัดเอาเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เต็มรถอาญะ ไป เมือบ่เฮา
ไป ไปก่อนนะ
ไป เมือลุง เพื่อจะหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีก
ใช่
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไป
ไปรอเอาลงภูเขาที่นั่นก่อน
โดย ไปรอเอาลงอยู่ ไปรอเอาลงอยู่เฮือนเฮา
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว ลุย
ไปแล้วนะครับ
สวินโก้ ไปแล้วพี่น้อง เมือเฮาบัดนี้
ว่ารถไม่มีตา
<laughs> มีอยู่ลุงเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้พี่น้อง มืดแล้วเนาะ มันก็สิบ่ค่อยเห็นฮุ่งหยังบัดนี้ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง กับเขยหล่าแล้วก็พ่อน้องเทน สบายดี